ลอกต้อเนื้อไปแล้วกี่วันทำงานได้นะคะสำหรับหมอเองเนี่ยจะชอบปิดตาแบบนี้นะสีขาวๆแบบเนี้ยแผ่นใหญ่ๆอ่ะเออปิดเข้าไปอันเนี้ยเขาเรียกว่าปิดตาแน่นการปิดตาแน่นเนี่ยจะมีข้อดีก็คือหนึ่งช่วยให้ตาไม่ขยับกราฟไม่เลื่อน อ่าแล้วก็มีอาการลดปวดนะคะกระจกตาสามารถที่จะสมานแผลได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้เนี่ยข้อเสียนะก็คือมันจะรุงรังมันจะใหญ่ อันที่สองก็คือจะใช้ตาไม่ได้ไปประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แล้วก็ ถ้าตาอีกข้างหนึ่งที่ไม่ได้ปิดดีอยู่ก็จะมองเห็นดีแต่ว่าถ้าอีกตาอีกข้างหนึ่งเนี่ยเอ่อมองไม่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหมอก็อาจจะไม่ได้ปิดตาแน่นให้นะคะ นี้ถามว่ากี่วันทำงานได้ก็ขึ้นอยู่กับอาการปวดค่ะโดยทั่วไปเนี่ยวันแรกจะปวดมากเพราะฉะนั้นสองวันแรกแนะนำให้พักผ่อนนะถ้าเกิดยิ่งมีความเครียดเข้ามาจากการทำงานมันก็จะยิ่งทำให้แบบอาการปวดอะไรก็รุนแรงขึ้นได้ที่สองขึ้นอยู่กับว่าสายตาเนี่ยมองเห็นเร็วหรือช้ามากแค่ไหนถ้าสายตามองเห็นกลับขึ้นมาเร็วโดยทั่วไปเนี่ยสองวัน พอเปิดตาใช่ไหมคะก็จะมีการหยอดตาหยอดตาเนี่ยอาการตามัวที่เกิดจากการขูดกระจกตาเนี่ยก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นก็ประมาณ สองถึงสาม วันก็น่าจะเห็นดีแล้วนะคะในกรณีที่มีคำถามเข้ามาว่าตามัวประมาณ สิบ วันหลังลอกและยังไม่หายมัวเลยอันนี้แนะนำให้ไปตรวจกับหมอที่ผ่าตัดนะคะว่ามันมีปัญหาอะไรแทรกเสริมขึ้นมาหรือเปล่านะคะเพราะก็ก็อาจจะฟื้นตัวได้ช้าเกินไปนะคะหรือต้องเพิ่มยาอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็แนะนำไปค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็การที่จะทำงานได้ไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีวันที่ชัดเจนหรือจะห้ามชัดเจนว่าไม่ให้ทำนะก็ขึ้นอยู่กับว่าอาการปวดดีขึ้นไหมถ้าดีขึ้นก็ทำงานได้ลักษณะงานที่ทำต้องใช้สายตามากไหมถ้าใช้สายตาก็สองวันตาเริ่มเข้าที่ดีแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ค่ะ